สวดมนต์ทุกวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า คำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกาลานิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ บทสวดพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมาภินิมนิตสาวุตันตังคีเมขลังอุทิตโคลัสเสนะมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิโยชิตสัพพรติงโคลัมปนาลวกมะขมทัตยะขังขันติสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตถภูตังทาวาคิจากมัสนิวาสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตะขัตขะมติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถะมุทะลังอิวะคพินิยาจินจายาทุกถาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทปูตังปัญญาปทีปชลิโทพิจวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาทิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมะตัมทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขังอธิฆะเมยะนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเลตวาปาลมีสัพพปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตาปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานะละพันธเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอาเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอัพยาปัชชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ สาธุ สาธุ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ สาธุ บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพสัตตะ อิทังสัพพเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเวลีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมี บทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมี บทที่สามสำหรับเอาชนะศัตรู สัตว์ร้ายหรือศัตรูด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยวิธีการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปดสำหรับเอาชนะ ทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ สาธุ สาธุ พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนคาโมละเพทนังอัติกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐาวีสตินายกาสพเพปฏิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหัทเยเมอนุรุตโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจาวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทาลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมาลากัสสโปเถโลมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทาสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนลสาชาวันตาสิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตัญจะอาตานาติยะสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาลสันติตาชินานานาวาระสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิราชตุปัทวาอาเสสาวินยันยันตุอนันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัชฌัมหิวิหะลันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ สาธุสาธุ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชีนาปัญชละมัชฌัมหิ ชินะปัญชละปริตังมังลักขตุสัพพทา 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 สาธุ สาธุ คาถา คาถาบูชาพระศิวลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สีวลีจามหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจามหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม สีวลีจามหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจามหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเมสีวลีจามหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจามหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม ขอให้มีโชคลาภ ขอให้ร่ำรวย ขอให้เงินไหลนอง ทองไหลมา ทำอะไรก็สมความปรารถนา ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการ สาธุ สาธุ คาถาหัวใจพระศิวลี นะชาลีติ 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 นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึงการขวนขวายในเรื่องของการงานการขยันหมั่นเพียร ลีหมายถึงความมุ่งมั่น การไม่ทุจริต การไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติหมายถึงว่าโดยทั้งหมด เป็นการสรุปความตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ดังนี้เลย สาธุ สาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโกนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวะโหมวิราทโยวิราโกนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวะโหม วิราทโยวิราโกนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวะโหมสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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 ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ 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 อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวะเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขาปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวะเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากาลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขหายเจ็บหายป่วยหายไข้ค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสวะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวกะโกมารภัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมารภัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมารภัจโจบูชายะ สาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสื่ออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสื่ออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสื่ออิมพอสัก สาธุสาธุ คาถาบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมศรีคเนสายะนะมหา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  โอมศรีคเนสายะนะมหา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  สำเร็จสำเร็จสำเร็จ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโต เวสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโต เวสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีมีสุข มีขุมทรัพย์มากมาย โชคดี โชคดี จบการสวดมนต์ประจำวัน ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่าน สาธุ สาธุ